มานี่ มานี่พี่น้อง มานี่ โอ้โห นี่นะ สิให้เบิ่งนี่นะพี่น้อง โอ้โต ปาโตพี่น้อง มักกกใดเลือกเอาเลยพี่น้องนี่
ละสบายดีพ่อแม่พี่น้อง แม่นหยังอีกนะ เพิ่นควักไปหยังอีก อย่าบอกเพิ่นว่าสิปีนกกงิ้วหลิ้นให้เบิ่งอีก โอ้โห แม่นผู้ใดเด้ไปขายให้เพิ่นเนาะ เพิ่นหลอนแต่หัวเว็นอีหลีมื้อนี้หั่นนา เช็ด เช็ด เบิ่งตีนมัน ตีนมัน มือมัน โอ้โห อย่างกับสไปเดอร์แมน เช็ด เบิ่งหนามปักตีนมันยังคาตีนอยู่เลยฮะ โอ้โห มันหลอนแต่หัวเว็นอีหลีมื้อนี้หั่นนา เพิ่นจ่มหยังอีกอะนะ อ๋อ เพิ่นให้เบิ่งกกงิ้วพี่น้อง เพิ่นว่ากกงิ้วนี่มักเอาเลยพี่น้อง มักปีนกกใดว่าเลือกเอาเลยว่า กกที่ 1 นี่มักเมียเขา กกที่ 2 นี่มักผัวเขา กกที่ 3 นี่มักแฟนเขา เพิ่นว่าได๋ แต่ว่าเพิ่นมักกกที่ 1 เพราะว่าเพิ่นมักเมียเขาหั่นน่ะ เพิ่นก็เลยปีนกกที่ 1 พี่น้อง ซ้อมไว้ เพราะว่าเวลาลงนรกมันจะได้สบายหั่นน่ะ เวลาเฮาลงนรกมันจะจั่งได้เปรียบเด้ เพราะว่าเฮาคล่องเฮาแคล่วแล้วเด้ เฮาชำนาญแล้ว แต่ว่าตอนนี้เพิ่นสิลงจั่งใดล่ะบาดนี้ เช็ด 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 โอ้โห เบิดตีน เอาละ เพิ่นโดดลงแล้วพี่น้อง บาดนี้เพิ่นสิไปไสบาดนี้ โอ้โห ปักตีนพี่น้อง เป็นจั่งใดล่ะบาดนี้ หนามปักคาตีนเลยนะบาดนี้ อื้อหือ เจ็บเป็นคือกันเพิ่นว่า โส้งจะขาด ผลึกอีหลีเพิ่นว่า หลอนแฮงมื้อนี้ โอ้โห จ่มไปหยังอีกแล้ว โอ้ เพิ่นกินหมากลำไยพี่น้อง กินลำไยช่วยชาติ สมพอแล้วจั่งหลอนแต่หัวเว็นอีหลีมื้อนี้ พู้น พู้นกกงิ้วแต่ละกกเพิ่นว่า เห็นกกงิ้วแล้วมันอยู่บ่ได้พี่น้อง มันอยากปีนโลดหั่นน่ะ มันเห็นกกงิ้วแล้วมันมีเวียกมีงานโลดเด้ มันบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้ พู้ แต่ละกก เด็ดๆทั้งนั้นเลยแต่ละกก พู้น สุดยอดไปเลย มักกกใดก็เลือกปีนเอาเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งกกงิ้วหนามพี่น้อง ซ้อมไว้ ซ้อมไว้ เพราะว่ามันบ่มีแนวเฮ็ดแล้วเด้ มันหลอนหั่นน่ะ